น่าขยะแขยง
ฮะ
นั่นบทเด็ดเลยนะ
เออบทเด็ดเหรอ โอ้
น่าขยะแขยง
เอาให้เย็นชากว่านี้หน่อย
น่าขยะแขยง
ดีเลย
น่าขยะแขยง
ดีขึ้นแล้ว
น่าขยะแขยง
ดีขึ้นเรื่อยๆเลย
โดดพูดว่าน่าขยะแขยงด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพูดในที่ลับตาคนกว่านี้หน่อยดีกว่ามั้ง ไม่ลับตาคนไปหน่อยเหรอแบบเนี้ย
สวัสดีค่ะ น้องจ้ำมาแล้ว จบกันไปแล้วกับ Boku no Kokoro no Yabai Yatsu หรือเธอผู้อันตรายต่อหัวใจผม หลังจากจบตอนสุดท้ายของซีซั่น1ไม่นานก็มีประกาศว่าจะทำซีซั่น2อย่างเป็นทางการ เป็นอนิเมะในกระแสที่มาแรงสุดๆ เป็นอนิเมะแนว love comedy น่ารัก fulfill มีความตลกทะลึ่งนิดหน่อย หรือว่าไม่นิดนะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้น่ารักสนุกและคนพูดถึงกันเยอะมากๆ ไม่อยากให้พลาดกัน สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูวันนี้น้องจ๊าบขออาสามาเล่าเรื่องย่อกับรีวิวนิดหน่อยให้ฟังนะ เรื่องย่อของ Boku no Kokoro no Yabai Yatsu หรือเธอผู้อันตรายต่อหัวใจผม เปิดเรื่องมาเจอกับอิจิคาวะเคียวทาโร่เด็กหนุ่มวัยม.ต้นที่อินกับการอ่านสารานุกรมฆาตกรรม นิยายสืบสวนสยองขวัญ อินแบบ อินเกิน อินถึงขั้นสามารถจินตนาการว่าตัวเองสามารถฆาตกรรมคนนั้นคนนี้ได้อย่าง easy
สารานุกรมฆาตกรรมโอ้โห
ผมเป็นคนประหลาด ไม่มีใครรับรู้เลยสักคนเดียว ว่าสมดุลของโรงเรียนม.ต้นอันสงบสุขนี้กำลังตกอยู่ในอันตราย โอ๊ย
เก่งโทษน้อง
พี่ โอ้ไม่ได้ไม่ได้หยุดคิดเดี๋ยวนี้เลยอ๋อผมเป็นดังสัตว์ร้ายกระหายเลือด จะมีวันนั้นไหมนะวันที่ผมสะกดกั้นแรงปรารถนานี้เอาไว้ได้โอ้โห
แต่คนที่เคียวทาโร่อยากฆ่ามากที่สุดก็คือ ยามาดะอันนะ
ยามาดะอะนะ สาวสวยอันดับหนึ่งของโรงเรียนได้ยินว่าเป็นนางแบบให้กับนิตยสารด้วยแต่เรื่องนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างผมแค่อยากจะเห็นใบหน้างดงามนั่นบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด จนแทบทนไม่ไหวฮะ เฮ้ยหน่อยยายผู้หญิงแห่งซวยผมจะทำให้เธอเสียใจที่กล้ามาดูถูกกันแบบนั้น จริงสิ ถึงยามาดะจะกลายเป็นร่างไร้วิญญาณก็คงสวยอยู่ดีและร่างนั้นก็จะเป็นของฆาตกรใจเหี้ยม
เฮ้ย
ใช่แล้วเป็นของผมแค่คนเดียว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  พอจินตนาการถึงเรื่องพันนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า
<laughs> ไม่มีอะไรวะ มันเป็นเชี่ยอะไรวะ
ทำให้ผมนึกชิงชังตัวเองผมนี่มันประหลาดคนจริงๆอะครับฟู
แต่เมื่อเคียวทาโร่ได้รู้จักกับตัวตนอีกด้านหนึ่งของสาวสวยยามาดะอันนะทำให้หัวใจของเขาสั่นคลอ จึงทำให้เขาได้รู้ว่าจริงๆแล้วเขานั้น ไม่บอกหรอกไปดูต่อนะ ยอมรับเลยค่ะว่าตอนสองตอนแรกไม่ get ตัวละครเลย แอบด่าในใจไปเยอะอยู่เหมือนกัน และในบทอิจิคาวะเคียวทาโร่เป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กค่ะ ซึ่งเป็นปกติธรรมดาแหละของเด็กอายุ 12 13 14 ที่ร่างกายมันยังโตไม่เต็มวัยอ่ะ ตัวก็เลยเตี้ยกว่านางเอก ส่วนตัวจ๊าบจ๊าบชอบนะ มันน่ารักดีไม่ค่อยได้เห็นไง ส่วนยามาดะอันนะโตไวกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันแบบ เกินไปมาก เป็นสาวสวยหุ่นดีที่ชอบกินมากกินทุกตอนกินตลอดเวลา ทุกตอนคือทุกตอนจริงๆ ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของน้องเลยที่ล้วงกระเป๋าเสื้อแล้วก็นี่ขนม เป็นอะไรที่น่ารักน่าเอ็นดู โดยเนื้อเรื่องที่มีไม่มีความซับซ้อนอะไรค่ะ เรียบๆ ง่ายๆ สบายๆ แต่ fulfill รสชาติหวานเจี๊ยบ อาจจะทำให้คุณตกหลุมรักกับความธรรมดานี้ก็ได้ ในช่วงตอนแรก ๆ เราจะเอ็นดูยามาดะอันนะมากค่ะ และหลังจากนั้นก็จะเริ่มเอ็นดูพระเอกบ้าง มันพูดอะไรได้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าไม่อยาก spoil แต่แนะนำให้ดูนะมันสนุกมันน่ารักดี ไม่เครียดไม่ตึง ไม่ดราม่า เป็น love comedy ใสๆ หรือไม่ใสก็ได้ ส่วนงานภาพของอนิเมะเรื่องนี้ก็ดีค่ะ เพราะเป็นผลงานของสตูดิโอชินอิแอนิเมชันแล้วก็เป็นอนิเมะที่ทำมาจากมังงะ มีมังงะแปลไทยแล้วด้วยสามารถไปตามกันได้เลยนะ Boku no Kokoro no Yabai Yatsu เธอผู้อันตรายต่อใจผม สามารถดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้แล้วที่ bilibili และ AIS Play อ้อส่วนกำหนดฉายของซีซั่น2 จะมาในปี 2024 คิดว่าน่าจะมกราหรือต้นปีนะ ประมาณนั้น
ไม่ได้มองสักหน่อย พอมองกระดานมันก็ต้องเข้าไปอยู่ในสายตาอยู่แล้ว ตัวใหญ่เลยมองไม่เห็น ใครจะกล้าพูด ตอนเรียน
อ๋อ
ฉันเห็นแต่ยามาดะ
เอ๊ะ อ๋อ
ก็เลยมองกระดานไม่ค่อยจะ
อ๋อ อ๋อ
เออ